สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พวกเรา KingLong Girl ค่ะ แอนค่ะ
ดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกท่านมาชมรถ King Long DRACON กระบะพันธุ์แท้ EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ตอนนี้นะคะเขาได้ร่วมมือกับทาง Pizza Hut โดยนำรถ KingLong ของเราเนี่ยมาทำเป็นรถ EV Food Truck ที่พร้อมเสิร์ฟความอร่อยถึงมือลูกค้าในทุกพื้นที่ทุกเส้นทาง โดยเขาเนี่ยจะทำพิซซ่ากันแบบสดๆร้อนๆบนรถคันนั้นเลยนะพี่แอน
หูยตื่นเต้นจังเลย นี่เป็นครั้งแรกปะเนี่ยที่เอารถไฟฟ้ามาทำเป็น food truck มันจะเป็นยังไงกันนะ
เนี่ยเริ่มหิวแล้วใช่ไหมล่ะปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ารถคันนี้จะพร้อมเสิร์ฟความอร่อยได้แค่ไหนไปดูกัน
ไปเลยค่ะ
นี่ไงพี่แอนรถ EV Food Truck ที่บีบอกน่ะ
โอ้โหสุดยอดไปเลย EV Food Truck คันนี้นะคะขนมาได้เยอะมาก เหมือนยกมาทั้งครัวเลยค่ะ full option สุดๆ
ใช่แล้วแล้วเรื่องน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะเพราะรถ KingLong กระบะ DRACON คันนี้เขาบรรทุกน้ำหนักได้เยอะมากเพราะว่าเขามีระบบโครงสร้างแบบแชสซีทำให้เราเนี่ยสามารถขนทั้งคนทั้งรถเนี่ยไปได้ทุกที่ทุกเส้นทางเลย
โอ้โห นี่จัดเต็มมากเลยนะคะเนี่ยมีทั้งเตาอบ ซิงค์น้ำที่ล้างจานอะไรแบบทุกอย่างครบเครื่องมากเคาน์เตอร์บาร์ก็ขนาดใหญ่ มีรถคันนี้คันเดียวเนี่ย แอนสามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ
ใช่ค่ะพี่แอนเพราะว่าเขาเนี่ยมีตัวถังที่ขนาดใหญ่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีพื้นที่การใช้สอยได้มากขึ้น
เอ๊ะแล้วบรรทุกเยอะขนาดเนี้ยรถคันนี้จะวิ่งไหวไหมคะน้องบี
โหไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะพี่แอนเพราะรถกระบะ KingLong ของเราเนี่ยนะเขาขับเครื่องด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแรงบิดสูงสุดถึงสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเลยนะพลังงานเนี่ยเหลือเฟือมากๆเลยเหยียบรอบไปมาเนี่ยแบบไม่ต้องรอรอบเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางลาดทางชันเนี่ยก็ขับไปได้แบบทุกที่ทุกเส้นทางเลย
เนี่ยแหละเรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆรถกระบะไฟฟ้า KingLong เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับการทำรถ food truck แถมยังทำให้พี่ๆสามารถประหยัดได้มากกว่าการใช้รถน้ำมันถึงสามเท่านะคะ เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มองหา solution ที่คุ้มค่า และก็การทำธุรกิจมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะและหากลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ KingLong Contact Center ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด หก ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า หรือเข้าไปที่แฟนเพจ KingLongTH ค่ะ
พี่ๆอยากรู้ไหมคะว่า KingLong เราสร้างตู้ food truck ด้วยความใส่ใจขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ King Long DRACON กระบะพันธุ์แท้
KingLong DRACON กระบะพันธุ์แท้ EV ร้อยเปอร์เซ็นต์
EV ร้อยเปอร์เซ็นต์
ElectrifyYourSuccess
เปลี่ยนวิสัยทัศน์คุณเป็นความสำเร็จ
และครั้งหน้าพวกเราสองคนจะพาไปพบกับกิจกรรมอะไรดีๆอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ